สวัสดีค่ะพวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนอากาศอำนวยศึกษานะคะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ
วิธีการทำข้าวเม่านะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ คือตอนขั้นตอนเกี่ยวนะคะ ค่ะ
สิ่งดีๆไม่เคยคิด มีแต่ยาพิษ ต่างทำร้ายกันวุ่นวาย
อ่านะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราเกี่ยวข้าวมาเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาปั่นข้าวนะคะ เหมือนตัวอย่างที่ต่อไปเลยนะคะ เป็นการเอาเมล็ดข้าวออกจากรวงข้าวนะคะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะคือ ขั้นตอนการนึ่งนะคะ แล้วก็จะนึ่งประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เมื่อนึ่งสุกแล้ว ข้าวก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เมื่อนึ่งสุกนะคะ แล้วก็จะไปคั่วในหม้อคั่วค่ะ ในขั้นตอนต่อไปค่ะ เชิญค่ะ นี่คือขั้นตอนการคั่วนะคะ ที่เราใส่พัดลมเพื่อไม่ให้ข้าวติดกันค่ะ ในขั้นตอนของการคั่วนะคะ ก็จะคั่วประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วค่อยเอาข้าวขึ้น แล้วก็จะเราก็จะมาผึ่งข้าวนะคะ ในขั้นตอนต่อๆไปแล้วก็จะนำมาตำค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ คือต่อจากขั้นตอนของการคั่วค่ะ คือขั้นตอนตำ ในรอบที่หนึ่งค่ะตำประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ
ค่ะนี่ก็คือการร่อนรอบที่สองนะคะครกที่สองค่ะ รอบที่สอง อ่า มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราจะเราจะใส่ใบอ้อยด้วย
ขั้นตอนต่อไปนะคะ คือขั้นตอนการผัดค่ะ หลังจากที่เราร่อนเสร็จแล้วค่ะ เมื่อผัดเสร็จแล้วก็จะมีลักษณะแบบนี้
ตอนต่อไปนะครับคือการร่อนข้าวออกจากเปลือกนะครับ กันเลยครับ
เป็นอยู่
เมื่อร่อนเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้สภาพเป็นแบบนี้ครับ
ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ หลังจากที่เราตำในรอบที่สามเสร็จนะคะ ก็เราก็จะมา ร่อนค่ะ และต่อไปก็จะมาผัดค่ะ แล้วก็สำเร็จค่ะ
จะส่งความรักและส่งรอยยิ้ม ยิ้มให้แก่กัน สร้างความผูกพัน มอบแต่สิ่งดีงดงามรักกันทุกวันได้มีเพื่อนใหม่ อยู่ข้างกายจะส่งความรักและส่งรอยยิ้ม ยิ้มให้แก่กัน สร้างความผูกพัน มอบแต่สิ่งดีงดงาม
กราบเรียนท่านคณะกรรมการครูอาจารย์ทุกท่าน พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนอากาศอำนวยศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย วันนี้พวกเราภูมิใจนำเสนอโครงงานการอาชีพเรื่องข้าวเม่าเงินแสน ความเป็นมาและความสำคัญของโครงงาน เนื่องจากการ อาชีพการทำนาเป็นอาชีพหลักของเกษตรกร ในประเทศไทย ซึ่งเกษตรกรจะจำหน่ายข้าวในรูปแบบข้าวเปลือกพวกจึงพบปัญหาราคาตกต่ำ ถ้า เราจึง คิดที่จะนำข้าวมาพัฒนาและต่อยอดให้มีราคาเพิ่มและเพิ่มมูลค่า วัตถุประสงค์ของการศึกษา หนึ่ง เพื่อศึกษาการผลิตข้าวเม่า สอง เพื่อศึกษาการแปรรูปข้าวเป็นข้าวเม่า
และพันธุ์ข้าวที่เรา นำมาทำเป็นข้าวเม่ามีหลายสายพันธุ์แต่เรานิยมใช้ข้าวปอกข้าวกอขอหกค่ะ เป็นข้าวต้นสูงทนต่อโรคและแมลง และผลเฉลี่ย ผลผลิตเฉลี่ยประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ
สรุปตารางรายรับรายจ่ายครับจำนวนเงินที่นำมาซื้อข้าว หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท ค่าแรงและค่าต้นทุนการผลิต หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทจำนวนผลผลิต สามร้อย สี่สิบแปด กิโลกรัม รายรับ รวมรายรับ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาทกำไรสุทธิ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม บาทครับ
สรุปผลการศึกษานะคะถึงการการทำงานการการแปรรูปข้าวเป็นข้าวเม่านะคะมีแนวทางที่เหมาะสมอย่างยิ่ง ที่จะช่วยเหลือเกษตรกรหรือผู้ที่สนใจนะคะได้รับรายได้ดีกว่าการทำนาเพียงจำหน่ายข้าวเปลือกอย่างเดียวค่ะ สิ่งที่เราได้ค้นพบจากการทำโครงงานนะคะหนึ่งค่ะเราเชื่อมั่นว่าการทำข้าวเม่าเป็นอาชีพได้อย่างแน่นอนค่ะสอง ข้าวเม่าสามารถนำมาเพิ่มมูลค่าได้อีกโดยการแปรรูปต่อยอดค่ะ
ดังคำขวัญที่ว่าข้าวเม่าอันล้ำเลิศถิ่นกำเนิดข้าวเม่าหอมรสกลมกล่อมอร่อยดีเขียวขจีเดือนสิบเอ็ดทำสำเร็จจากโรงงาน บริการท่านถึงที่พวกเรานี้คบกันเองได้สืบเนื่องแต่โบราณ ปัจจุบันคบเป็นเหล็กยุคไฮเทคทันสมัย ถ้าสนใจก็ออเดอร์เราเสนอจัดทำให้แค่อึดใจก็ได้ทานเป็นตำนานข้าวเม่าหอมพวกเราโรงเรียนอากาศอำนวยศึกษาขอจบการนำเสนอโครงงานการงานอาชีพเรื่องข้าวเม่าเงินแสนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เวลานึ่งถ้าเราจะให้ประหยัดเราใช้เตา ประหยัดเราก็ต้องใช้ฟืน
ถ้าถ้าเราใช้เตาแก๊สนะครับกลิ่นมันก็จะไม่
ค่ะค่ะ
ครูครูไม่ได้บอกนะว่าใช้เตาแก๊สนะครับใช้ใช้เตาใส่เกล็ดทอเบียร์เข้าใจไหมลูก
หอม
ค่ะ
เออใช้ขี้แกบหรือว่าขี้ทางข้าวโพดมาทำใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เออ
ได้ค่ะแต่ น่าจะ นานน่าจะใช้เวลานึ่งนานกว่าใช้
ลอง
เออลองลองพิจารณาเนี่ยแหละที่ถามเออ
ลองลองทำดูนะลูก ลองทำดูแล้วเราจะได้มาเปรียบเทียบได้
ครับเราเราต้องเปรียบเทียบเวลานะครับผมเราต้องประหยัดเวลา
ค่ะ ต่อไปต่อไปนี่ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ได้ไหมอะไรประมาณนี้เพราะว่าโรงเรียนเราทดลองอยู่ แล้วก็ลองเอามาทำดู
คือ ตรงเนี้ยเราน่าจะ มีป้ายมาบอกด้วย พอดูแล้วจะรู้ว่านี่คืออะไร
ขั้นตอน
ครับขั้นตอนแล้วก็
ค่ะค่ะค่ะ
พอนำเสนอ
นี่ไงเพื่อนเอามาใส่
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าต้นมันก็เอามาเหมือนกัน
พอพอ
ค่ะ
พอนำเสนอแล้วเรา
ชี้เลยว่าอันนี้อันนี้เออเออเอออันนี้เออครับ
เราสามารถ อันนี้อันนี้นึ่งอันนี้อันนี้เอาใช่ใช่
มันมันจะเห็นได้ชัดเจนมาก
โอ้ดีมากเลย
แล้วก็ มันการขั้นตอน
ในนี้นะเขาสาธิตให้ดูค่ะ
ขั้นตอนอีกอย่างหนึ่งเรามีรูปมาปุ๊บไม่ไม่ต้องพูด
ค่ะค่ะค่ะ
คือรูป มันจะได้เห็นภาพคนอื่นเขาก็จะ
ไม่เวลาเราเสนอนี่อยากทำเนี่ยทำอย่างนี้แหละค่ะออกมาอย่างนี้เออ
ขั้นตอนก็ไม่พูด เราแขวนนวมไม่ไม่ไม่เขาอาจจะดูค่ะ มีไปตองอีกเลย เหมือนเทยกไป
พื้นเพเราเนาะไทยใบบัวอยู่แล้ว ระหว่างใบบัวดิบกับใบบัวแห้งนี่มันห่อได้ไหมครับถ้าใบบัวแห้งมันห่อได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
เอาใบบัวที่มันกำลังพอ ใบบัวแห้งคือใบหมายก็เหมือนตองตองที่มันกำลังจะสุกใช่ไหมครับที่เอามาห่อข้าวต้มเนี่ย
อ๋อ
แต่มันจะรักษาความชื้นได้
เออครับผม
ตอนออกแล้วก็ห่อ
ครับผม ใช่หรือเปล่า เออเอาไปเราก็ไปนั่ง ข้างในดีกว่า
มีอะไรเสนอลูกๆอีกไหมคะ
หมดแล้วครับผมเดี๋ยวนะ
ขอให้หนูโชคดีนะคะ
นอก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 จากกินสดๆแบบนี้แล้วเอาไปทำอย่างอื่นได้ไหม
ทำข้าวเม่าทอดค่ะข้าวเม่าคลุกค่ะแล้วก็ทำ ถ้ายังให้มันอยู่ได้นานก็นำข้าวเม่าอัดกระป๋องค่ะ
เออถ้าซ้อมไปอย่างนี้เต็มที่มันมันไม่ได้ เขาก็เลย โดยภูมิปัญญาท้องถิ่นก็เลยเอาเกี่ยวนั้นมา มาทำ เอ่อเก็บอาหารมา คือมาทำเป็นข้าวเม่า มาคั่วแล้วก็มาตาก
ก็จะมาร่อนและผัดตรงนี้
วันได้อย่างไร
ร่อนร่อนค่ะร่อนแล้วผัดก็จะมีลักษณะแบบนี้ แล้วก็จะมาตำในรอบที่สองตัวนี้คือตำเสร็จแล้ว
ตามอีก
ไม่ได้ร่อนและผัดค่ะเมื่อร่อนและผัดก็จะมีลักษณะ ตัวนี้ก็จะตำแค่สิบห้านาทีค่ะตัวนี้สีก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยตัวนี้ก็จะใส่เพราะตัวนี้ก็เราก็จะใส่ใบ ใบอ้อยค่ะเพื่อให้ข้าวเม่าเขียว ที่ใส่ใบเตยก็ใส่ในรอบที่ คั่วเพื่อให้ข้าวเม่าหอม
ใส่ใบอ้อยเพราะ
ใบอ้อยเพราะให้มันเขียว ถ้าจะให้มันหอมเราต้องคะ
ใส่ใบอื่นไม่ได้ ใส่ใบอื่นไม่ได้
ใส่ต้องใส่ได้แต่ใบอ้อยกับใบกระเดื่อง แล้วตัวนี้คือขั้นตอนที่สามคือตำเสร็จแล้ว แล้วก็จะมาผัด และร่อนเหมือนขั้นตอนที่หนึ่งและขั้นตอนที่สองก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้
ใส่พวกนี้ตอนไหน
ใส่ขั้นตอนที่คั่วค่ะเพื่อให้เวลาเรามาตำมันก็จะหอม สิบค่ะ
เอาบัวพอแล้วยี่สิบกว่าบาท
คือมัน
สี่สิบสี่สิบเนี่ยขายยังไงอะ น้ำหนักกี่กรัม น้ำหนักกี่กรัมหรือมีอะไรตวงหรือเปล่า
เขาซอเด้อ
ห่อละ สิบเหมือนกันค่ะ
ละสักสี่สิบอันนี้ก็เดี๋ยวเอาแพง
ค่ะ คือใส่มะพร้าวน้ำตาลแล้วค่ะ
โอ้ยเอาอันเดียวก่อนนะ
ลองชิม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันเดียวก่อนนะ
วันที่เกิด
เกิดจากความจัดเจนของคนท้องถิ่นทั่วแคว้นแดนไทย เกิดจากความหลากหลายในภูมิปัญญาวัฒนธรรม เกิดจากการจัดการภาครัฐบาลร่วมมือกระทำ กลายเป็นขุมทองคำนำธงไตรรงค์พัดสะบัดไกล โอ ท็อป โอท็อปโอโอท็อป โอ ท็อป โอท็อปโอโอโอท็อป